ช่วงอร่อยรอบวัดนะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านครัวแม่แนน
ครับ
นะครับและแน่นอนว่าเราก็ต้องอยู่กับแม่แนน
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่แนน
สวัสดีครับแม่แนน
ทำไมเขาเรียกแม่แนน
เรียกตามคุณครูที่โรงเรียนลูกค่ะใช่ค่ะ
ครับครัวแม่แนนเปิดมากี่ปีแล้วครับ
นะครับ
ปีนี้ปีที่สองค่ะ
ปีที่ 2
อ๋อเพิ่งเปิด2 ปี
แต่
ก่อนหน้านี้ทำร้านอาหารอะไรมาก่อนหรือเปล่าฮะ
ก่อนหน้านี้ ขายออนไลน์ค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านลับเข้ามาที่ร้านเนี่ยนะสวยงามมากตกแต่งเนี่ยผมนึกว่าอาหารยุโรป
ทุกประเภทแหละ ฮะ ครับ สไตล์ฝรั่ง
ผมนึกว่าวันนี้ ได้กินพิซซ่าแล้ว
<laughs> ไม่ใช่
มีเรือ อะไรนะกอนโดล่า
เออ
เป็นแบบอิตาลีอิตาเลียนอะไรเงี้ยเข้ามาไม่ใช่
เออ เวนิสเวนิสไม่ใช่
อาหารนี่แบบว่าคนละอย่างเลย
คนไทยเลยอาหารไทยแล้วก็แซ่บด้วยนะฮะ
แซ่บ แล้วก็เลื่องลือนะนครปฐมนะฮะ ร้านนี้เป็นร้านลับ
ก็เลื่องลืออยู่ในเมืองนะร้านนี้อยู่ในเมืองเลื่องลือไปถึงวัดศรีสาทอง
พบ ครับผมนะฮะ
ไปถึงนครชัยศรี
คือเป็นร้านลับเปิดมา2 ปีคนยังไม่รู้จักดีนะเอาจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าจะอยู่ในยุทธจักรของร้านอาหารนครปฐมเนี่ยไม่ง่ายนะแต่กล้าเปิดมาได้ขนาดนี้แสดงไม่ธรรมดา
ครับ ไม่ธรรมดา
ครับ
แม่แนนแล้ววันนี้ทำอะไรมาให้พี่หนุ่มพี่แท่งชิมบ้างครับเนี่ย
อันนี้
อันนี้กะเพราไก่ไทยค่ะ
ดูปกติมากเลย ทำไมถึงมาขึ้นโต๊ะเนี่ย
ใช้ไก่บ้านแล้วก็ ใช้พริกหอมกับกระเทียม
ครับ
สดๆเลยค่ะพอปั่นแล้วก็ผัดเลย
นี่ถูกใจหนุ่มมาก
ก็ กับข้าวได้ด้วย
อร่อย
กับแกล้มได้ด้วยประมาณนั้นนะคะ
เผ็ด
เผ็ดบอกแล้วว่าแซ่บอร่อย
นะครับไม่มีความเยิ้มไม่มีความมันคือแบบแห้ง
ใช่ แห้ง
อร่อยมาก
ถึงก็ต้องเอาผัดวุ้นเส้นมาช่วย
<laughs> เมนูต่อไปเลยใช่ไหมพี่หนุ่ม
เดี๋ยว
ผัดวุ้นเส้นชะอมกุ้งค่ะ
นะฮะชะอม
ช่วยได้เยอะ
ฝีมือดี
อร่อยครับรสมือดีนะต้องยอมรับว่า
ไม่เละไม่แฉะมีความแบบว่าพอดีมากของวุ้นเส้น นะฮะรสชาติกลมกล่อม
กลมกล่อมเลยไม่แต่นักเลงอย่างเรามันกินเผ็ดมากมัน
ก็กินไข่เจียวที่นี่ไงไข่เจียวมี กินไข่เจียวนมนี่ไข่เจียวปู
ปูเน้นๆดูปูนะฮะดูปูนะฮะ
ปูเราใหญ่มากนี่ ก้อนเบ้อเร่อเลย นี่เห็นไหมน่ากิน
มีความสุขมาก แต่ปู
ไข่เจียวปูเป็นอีกหนึ่งเมนูนะฮะที่ขายดีและคนชอบสั่งกันเพราะว่าความแตกต่างคือที่นี่เนื้อปูใหญ่ ก้อนใหญ่มาก
นี่แกงส้ม
นี่ฮะปูไข่ดอง
อันนี้ตักไปเลยพี่แท่งเนี่ย ให้พี่เลย
เกรงใจอะหนุ่ม
ไม่
มันมีอยู่แค่นี้เอง
ทำมาทุกเทป
มีค่ะมีอีก
ให้เอาอันเดียว ไม่เหลือ
มีอีก
อ๋อเหรอ นี่เกรงใจนะเกรงใจ
<laughs> ขนาดเกรงใจนี่ยังตักกันจนหมดชามขนาดนี้ ปูไข่นี่ไม่มีเหลือถึงพี่หนุ่มเลยนะครับป๋าโอ้ยทำไมใจร้ายแบบเนี้ยของดีต้องแบ่งกันสิ
นี่นะ
ไข่เจียว
แนนน้องแนนดูพี่หนุ่มนะ ลาด
อืม ร้อย
แกงส้มนี่นะรสชาติไม่ได้เผ็ดอย่างที่จินตนาการไว้มีหวานนิดๆอร่อยมาก
แนะนำนะฮะมาที่นี่อย่าลืมสั่งนะฮะแกงส้มปูไข่มาทางนี้มั้งไหม
ได้
ปูไข่ดอง อันนี้ signature นะครับนะฮะแม่แนนบอกว่าทำทานเองทำกินเองอร่อยถูกใจก็เลยทำขายด้วย
ดูสิฮะ ปูเนี่ยไม่เห็นเลยนะ เห็นแต่พริก
งั้นหยิบกระดองมาเลยเดี๋ยวกินให้ดู หยิบกระดองมาเลย
อย่างนี้หนูกินอย่างนี้ได้ไหม
ได้หนุ่มเอากระดองมาหนุ่มเอากระดองมา
เอานะค่ะตักน้ำราด อีกนิดนึงค่ะ
อย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะ
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะ มันไม่ขาดมันไม่ขาด
น้ำยำเนี่ยของเขาแบบเด็ดขาดจริงๆนะ
นี่หนุ่มดู
เอา โอ้โหมีซดน้ำตาม แม่เจ้าโว้ยอร่อย <laughs> สุดยอด
สุดยอด
ถึงหรือว่าเผ็ด
ตื่น
<laughs>
เปิดจักรวาล
อร่อยสุดยอดแบบเปิดจักรวาลโอ้โหบรรยายไม่หมดอร่อยจริงเด็ดจริงเผ็ดจริงสุดจริงโอ้ยไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมจ๋าเมนูนี้สุดไปเลยเต็มคาราเบล
สุดยอดโอ้โหมันจริงๆโอ้ โอ้
แม่นักเลง
น้ำตาไหล
<laughs> อร่อยครบรสเลยอร่อยเลยน้ำยำเนี่ย
อร่อยแต่ว่ากินครั้งที่สองไม่ได้จริงๆ
ทำไมอ่ะ
ต้องรอพักต้องเบรกโฆษณา
มันร้อนแรง ครับผม
แล้วค่อยต่อ
ยังมีอีกหนึ่งเมนูพี่แท่งเราเรียกว่าอะไรฮะนี้ต้มยำปลาช่อน
ปลาช่อนนาค่ะ
เฮ้ยแต่เนื้อปลาน่ากินมากปลาอะไรฮะปลาช่อน
พี่หนุ่ม
ปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อนนะ
โอ้
แน่นเลย
แน่นเลย
ขาวสวยเลยนะฮะ
จุดเด่นที่สำคัญอีกอย่างของที่ร้านนี้นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบนะฮะที่
โอ้โ
ใช่
คัดวัตถุดิบแบบอย่างดีเป็นไง
ห
เต็ม เหมือนเดิม
ร้านนี้อย่าพาฝรั่งมาเลยนะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับน้องแนนมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะแม่แนน